สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวอน 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย กับแม่นางพัทยานะครับ เพิ่นไขเลขสูตรใหม่มาเข้า3งวดซ้อนงวดนี้ไขมาแล้วนะครับงวดวันที่1พฤศจิกายน66นะครับ ที่ได้จะได้ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยนะครับข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ ที่ได้ตามไปฟังพร้อมๆกันผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
เจ้าทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขแม่นางพัทยานะคะ เลขสูตรนะคะ โทรมาสายด่วนๆเลยนะคะ เพิ่นบอกว่าสูตรนี่เป็นสูตรไม่ย้อนหลังเบิ้งเขามาสามงวดซ้อนมิตรสามตัวตรงๆนะคะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะให้มาแล้วเลขสามตัวข้างบนนะคะสามตัวหางเดียวนะคะข้างล่างกับหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดนะคะเพิ่นบอกว่าข้างบนตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ หางเดียว จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่นางพัทยางวดวันที่1พฤศจิกายน 2566 นะคะ
ฮัลโหลค่ะ
แม่หวัดดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่โทรหาสองเครือ
สองสามสายค่ะ ขอโทษหลายๆหนูไม่ได้รับสายค่ะ โทรศัพท์อยู่ในรถ
เออ อันคือสิไปเฮ็ดงานอยู่ติแม่ว่าบ่ทันได้อวยเข้าบ้านบ่ว่าซั่น
ค่ะ ทั้งเหตุงานนำทั้งยากหลายๆอย่างค่ะ
เออ รู้จักแม่ก็ว่าเสียงตัวแรกค่อยสิโทรหาอีกเทื่อนึงว่าซั่นบัดนี้
ค่ะหนู
ถ้ามาเว้ากันอิหยังก็ได้ลืม
ค่ะหนูอ่านไล่สา
อัน ว่าสิบ่โทรหาเออดอกวันนี้แม่ได้เลขสูตรใหม่มาเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งมันคือเข้าดีแท้
ค่ะ
ว่าซั่นบัดนี้อันมันได้คู่เดียวคู่เดียวบนล่างเลยแหม่
อืมสำหรับคนทุนหน่อย
เออแม่เลยว่าเอาไปลองมึงดูหามันเข้าหาเป็นจังบุญให้ว่าซั่น
ค่ะ
สูตรซุ่มเก่าแม่ทิมไปเบิดแล้ว
ค่ะ
แม่หาเอาใหม่
อื
แม่เฮ็ดใหม่เอาบนเอาเลยเอาเลยเด้อ
ม ค่ะ บน
บนเด่นสี่
เด่นสี่
เออเด่นสี่จับคู่ได้47
47
แล้ววันนี้อันลักร้อยได้1147แม่นาง
เป็น147
เออคู่เดียวเลย
อืม
เราก็บ่ต้องกลับอีก
อ๋อตรงตรง
อันแม่เฮ็ดย้อนหลัง เฮ็ดย้อนหลังเมือง446เมืองหนึงนี่มันก็เข้าแม่
ค่ะ
แม่บ่ได้เบิ่ง แม่บ่ได้ค้นคว้าเบิ่งบัดนี้แม่มาเฮ็ดลองเบิ่งมันก็เลยเข้า มันเข้ามาได้3งวดแล้วตั้งแต่อัน 812แล้วก็มาเข้า202แล้วก็มาเข้า446งวดนี้ได้147
อืม ค่ะ เฉพาะสูตรนี่แม่นบ่ค่ะแม่
เพราะสูตรนี่มันสิเป็นเลขคู่เดียวคู่เดียวบนสามโตไปเลย
ข้างล่างมีบ่ค่ะ
บัดนี้คันมัน ข้างล่างนี่อยู่คู่เดียวด้วยกัน
อืม
ข้างล่าง ข้างบนนี่ก็คือแล้วแล้วเนาะ
ค่ะ
ใส่คู่เดียวกัน เราก็บ่ต้องกลับเด้อคันเล่นก็เล่นไปเลยแม่ก็สิเล่นคือกัน
อืมตรงตรงไม่ต้องกลับ
จักว่า เออตรงๆคันนั้นเป็นจังบุญให้นั่นว่าแม่นโอ้ย ว่ามันเทวดามาโปรดพุ่นละแต่ว่าหางมันสิเข้าให้เฮาบ่แต่ว่าก็ลองเบิ่ง
<laughs> ค่ะล่องเบิงค่ะล่องเบิงเลขหางเดียว
กัน ว่าเลขหางเดียวมันก็เป็นน่าลงทุนอยู่แม่ก็สิลงคือกันเด้งวดนี้
ค่ะค่ะ เฮ็ดเบิงมันเข้าสามงวด
แม่ก็นั่งสะดับดูคือกัน
ฮะแม่ เฮ็ดเบิง
บัดนี้นี่เอาเลขล่างได้ละ
เลขข้างบนนี้เฮ็ดเบิงมันเข้าสามงวดซ้อนแล้วมันบ่ค่ะ
เอาสามงวดนี่งวดที่สี่
มี
แต่ว่า
แต่สามตัวตรงมันบ่ค่ะแม่
คันไหล หาสูตรใส่กันมันได้ตัวเดียวกันเบิดเลขหาสูตร
อื ม
มันมาลงตัวเดียวกันเบิด147เบิด
อ๋อข้างล่างหนูพร้อมแล้วค่ะแม่
ข้างล่างเด้อบัดนี้เด้อข้างล่างวิ่งสอง
ข้างล่างวิ่งสอง
จับคู่ได้24ตัวเดียว
อืม
บัดนี้แม่เฮ็ดย้อนหลังเบิ่งสูตรนี้ก็เฮ็ดย้อนหลัง44เบิ่งหนึงนี่ก็จะมันซัวหลายอย่างว่าแม่ว่าค่ะ
อื
บัดนี้เสียดายน้ำคน
ม
เสียดายน้ำคนก็เลยมาเฮ็ดลองเบิ่งมันเลยได้ มันได้หลายคู่อยู่แต่ว่าคู่เด่นมันเด่นสุดในสูตรน่ะมันคือได้24ตัวเดียวเอาก็เล่น24ไปเลย ออกก็ออกบ่ออกก็บ่ออกเท่านั้นล่ะมีเท่านั้นสูเท่านั้น
ข้างล่างนี้ได้กลับอยู่บ่แม่
คันจะกลับก็กลับไว้จักหน้อยข้างล่างแต่ว่ามั่นใจบันไดย้อนมันกลับ
อืม
แต่ว่า66กับ44นี่มันบ่กลับเลยแล้ววันนึงที่ผ่านมาเนี่ยมันได้
มันบ่ได้กลับแล้วมันเป็นเลขเบิ้ล
แม่ก็ไปซื้อไว้ล่องเบิง เฮ็ดแล้วไปซื้อไว้ล่องเบิงแล้วผัดไปคืนเขาเอาไปคืนเขาย่านมันบ่ออกมันได้คู่เดียว
อื ม เสียดายเนาะ
วันนึงนี่มันได้44คู่เดียวก็เลยบ่ซื้อปล่อยมันออกมันออกอีหลี
ค่ะ อืม
บาทนี้มันได้24ตัวเดียว
บนเป็นบนล่างเป็นล่างมันว่าค่ะแม่
เพราะ ผลล่างบ่เล่นตารางอย่างเดียวเลยเนี่ย
ค่ะ
สองเนี่ย
สรุปมาแนวทางของแม่นางพัทยางวดวันที่1พฤศจิกายน2566สูตรนี่เป็นสูตรใหม่เขามา3งวดซ้อนมีแต่3โตตรงมันบ่ค่ะหนูเข้าใจถือบ่
ยังอันนี้เป็นงวดที่สี่
ถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่
นี่เป็นงวดที่
ถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่ 4
แล้วกันแม่ ใจแม่ก็เลยเอาลง
ค่ะ
แม่ก็คิดว่ามันสิเข้านั่นล่ะ
เลขบนนี่ให้เด่น4จับคู่ให้
เด่นสี่
ค่ะจับคู่ให้1เป็นหลักร้อยเป็น1 4 7ตรงตรงไม่ต้องกลับ
หนึ่งเป็นหลักร้อย 1 4 7ตรงๆเลยไม่ต้องกลับ
สำหรับ
ถ้าหลุดก็คือหลุดถ้าเข่าก็คือเข่า
ค่ะสำหรับข้างล่างนี้
ถ้าสูตรคือตรงๆกันหมด
ข้างล่างนี้ให้
แล้วก็มาเฮ็ด ข้างล่างก็ได้24 เท่านั้น
ค่ะ 24ที่ว่า24เนี่ยให้กลับน้ำมันบ่ค่ะ
ขันซ่าว่ามันไปตามสูตรมันก็บ่กลับแล้วล่ะ
ให้เพิ่นพิจารณาเอาอันบ่ค่ะแม่
เออแล้ววันนี้อันตัวร่องน่ะมีอยู่ตัวร่องนั่น26
ล่องสอง
ข้างล่างเด้
ค่ะข้างล่าง26
มีเท่านั้นล่ะ
26เป็นตัวกัน
อันมันเข้าให้งวดนี้นี่ว่าแม่นโอ้ยคือสิหันใจยิ้มอยู่หรอกคิดว่า
<laughs>
เพราะว่าแม่ก็สิเห็นหลายอยู่
สรุปว่าตัวร่องข้างล่างนี่ 26เสียง
อย่างหน่อยก็บ่รู้ ตัวร่อง26
ค่ะ
ตัวเด่น24
ค่ะ ข้างบน47เม็ดเดียว
เม็ดเดียว147เม็ดเดียว
ค่ะ
กะมันเป็นงวดที่สี่แล้วกะย่านมันบ่เข้าแต่ว่าเลขมันไหลเข้ากันเบิดมา คือเลขหาสูตรมันได้ตัวเดียวกันเบิดนะแม่เฮ็ดแม่
ค่ะค่ะ
งวดที่มานี่446หาสูตรมันก็ได้ตัวเดียวกันเบิดได้446เบิดทุกสูตรเลย
อ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ก็ขอ
แต่ว่า
FC โชคดีกับแนวทางของแม่นะคะขอให้แม่โชคดีถูกเลข3ตัวเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าสูตร ใช่ยังว่าอยู่นี่ล่ะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยา ได้สรุปเลขของ แม่นางพัทยาเลขสูตรใหม่นะครับ สำหรับผมในคลิปนี้ก็ที่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่นางพัทยา ให้สูตรใหม่เข้า3งวดซ้อนให้มาแล้วงวดวันที่1พฤศจิกายน66นะครับ เลขโดดบนมันก็เด่น4นะครับ จับคู่กัน1 4 7 2ตัวก็4 7นะครับ ไม่ต้องกลับนะครับ สำหรับเลขล่างนะครับก็วิ่ง2ตัวเดียวนะครับ จับคู่กัน2 4เด่นนะครับ เพิ่นก็เน้นให้2 4นะครับ26เป็นตัวรองนะครับ กลับด้วยนะครับข้างล่างสำหรับข้างบนนี่ ไม่ต้องกลับนะครับ ตรงๆ1 4 7กับ4 7นะครับ ก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ เป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ